ประกบกัน
กันครั้งแรกเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้พี่โดม
ก็ดีใจนะครับ แอบไปดูผลงานของน้องเข้ามาแล้วครับ ใน YouTube เป็นแบบพวกคลิปละครอะไรเงี้ยใช่
อืม
ใช่เล่นดีครับเล่นเก่ง
ล่าสุดใหม่บอกว่าเขินมากเล่นกับพี่โดมเก่งเออ
เหรอ ไม่ต้องเขินเลย ไม่ต้องเลยครับ เต็มที่เดี๋ยวต้องทำงานกันอีกเยอะเลย
อืม
ก็เชื่อว่าน่าจะราบรื่นไปได้ด้วยดี แล้วก็ได้ผลงานที่ดีออกมาแน่นอนครับ
อืม
น้องเขาแอบปลื้มพี่โดมอยู่ด้วยค่ะพี่โดม
ได้
จริงว่า
ปลื้มผลงาน
ปลื้มผลงานค่ะตอนเด็กๆเคยดูค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วครับ
ตอนเด็ก
ขอบคุณมากจ้ะน้องใหม่
ๆกับบทเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะทั้งคู่ต้อง
ผมเล่นเป็นภัคพงศ์นะครับ ก็จะดราม่ามากเลยนะครับ เป็นคนที่อาจจะดูขาดเรื่องครอบครัวไป เพราะว่ากำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่อะไรแบบนี้ครับ ก็จะเป็นคนมีปมนิดนึง แต่ว่าตัวของใหม่เองก็จะเข้ามาในชีวิต แล้วก็ทำให้เราเกิดความรักขึ้นมา เปรียบเหมือนตะวันที่มาทอแสงโอ้โห
อืม โอ้โห
ในชีวิต
อาตะวันตะวันเป็นไงบ้างใหม่
ค่ะก็รับบทเป็น รถนะคะหรือรสาค่ะก็เป็น เอ่อ มัณฑนากรสาวไฟแรงค่ะที่มุ่งมั่นแล้วก็เป็นคนตรงค่ะ
อืม
เรื่องนี้จะต้องมีปะทะคารมกันไหมครับ
โหจะแบบเชือดเฉือนมากเลยครับ
เยอะมาก
จะเป็นการแบบเถียงกันด้วยแบบสมองอะไรอย่างเงี้ยเชือดเฉือนกันไอเราก็แบบไม่เคยเจอใครเถียงแบบนี้มาก่อนหมายถึงในเรื่องนะครับ ในตัวละครก็จะแบบโอ้โหแบบ ใจหนึ่งก็โกรธมากอีกใจหนึ่งก็แบบเผลอรักไปโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่
อื
แล้วมีกุ๊กกิ๊กกันเยอะไหมคะพี่โดม
ม
มันก็มีตามประสาละครฮะต้องมีกันบ้างใช่ ต้องมีฮะ
อือหือ แล้วมีตบจูบอะไรอย่างงี้ป่ะคะพี่หมายถึงขนาดนั้น
มี
อืม
แบบต้องปะทะ
ไม่
ตบจูบ
อารมณ์ขนาด
ไม่น่านะคะ
ไม่มีนะฮะไม่มีถึงขนาดนั้นไม่ได้
ที่อ่านมายังไม่เจอ
ยังไม่เจอนะฮะใช่
ยัง
หรือว่าหลังๆอาจจะเจอหรือเปล่า
นี่ต้องถามพี่ปลาพ่วงกับ <laughs> ว่าจะมีหรือเปล่าใช่
แล้วนี่เป็นละครรีเมคพี่โดมแบบว่ามีแบบว่าทำกันบ้านเยอะไหม
ใช่ครับ โอ้ยคราวที่แล้วพี่พีทเล่นไว้คนชอบมากเลยครับแต่ผมไม่มีโอกาสได้ดูครับแต่คราวนี้ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นของเราเนาะก็คงไปเทียบพี่พีทไม่ได้อยู่แล้วพี่พีทแกเป็นไอดอลของใครหลายคนรวมถึงตัวผมด้วยก็ได้แต่หวังว่าตัวเราจะมีสมาธิที่ดีแล้วก็เล่นออกมาให้ได้ดีที่สุด
จะลองไปหา YouTube ดูไหมคะเก่า
คือจริงๆไม่อยากจะหาดูนะครับเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันจะคนเราแบบธรรมชาติของคนพอไปดูอะไรเนี่ยมันจะเกิดการจำ
อ่า
การทำตามโดยปริยายแต่ว่าตอนนี้ก็อ่านนิยาย ของแบบ original อะไรเงี้ยอ่านอยู่จะได้รู้จักตัวภัคพงศ์แล้วก็ตัวเรื่องให้มากยิ่งขึ้น
กดดันไหมคะพี่โดม
ไม่กดดันตัวเองนะฮะใช่เพราะอย่างไม่รู้สิผมเวลาทำอะไรเนี่ยยิ่งถ้ารู้สึกว่ายากเนี่ยก็พยายามไม่กดดันตัวเองคือมันไม่มีอะไรจะเสียครับผมว่าทำให้ดีที่สุดเท่านั้นพอ
อืมกลัวการเปรียบเทียบไหมคะพี่
ใช่ ไม่หรอกครับขนาดทวิภพตอนนั้นโหเล่นมาทำกันมาไม่รู้กี่สิบรอบผมก็เล่นแบบเป็นแบบผมอะครับผมว่า
อืม
ทุกๆละครทุกๆตัวละครเนี่ย เมื่อเราสวมบทบาทไปแล้วเนี่ยยังไงก็มีความเป็นตัวเราเพราะเราคือสื่อในการถ่ายทอดบทนั้นออกมา ไม่ว่าตัวละครนั้นจะไปสวมอยู่ที่ใครก็จะเป็นสไตล์ของคนคนนั้น
อืม
อันนี้ก็ดูภัคพงศ์ในแบบปกรณ์ลำไปก่อน
อื
ครับ
มน้องใหม่เหรอจ๊ะกลัวไหม เล่น
ค่ะก็
ไม่กลัวนะคะ เพราะว่า ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะ ก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เป็นนักแสดงก็ถ่ายทอดออกมาให้เต็มที่ แล้วก็จะว่ายังไงเราก็ถือว่าเป็นข้อติชมแล้วเราก็เอามาพัฒนาค่ะ ก็ไม่กลัวเรื่องการเปรียบเทียบ
จะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่
พี่โดมจะขึ้น แท่นเป็นป่าดันเลยหรือเปล่า
อ่ะป่าดันป่าดัน
โอ้ยน้องใหม่ไม่ต้องดันแล้วครับน้องใหม่ก็เป็น น้องใหม่ไฟแรง เป็นดาวรุ่งใช่ไหมครับ ติดอันดับดาวรุ่งอะไรด้วยเป็นยัง
ขอบคุณค่ะ
จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่คะพี่โดม
ไม่ต้องดันแล้วครับ อะไรนะครับ
เริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่
จริงๆเริ่มเลยครับหลังจากวันนี้เริ่มกันเลยแต่ว่าตัวโดมเองก็เดี๋ยวก็เริ่มประมาณ15ครับ
อ๋อ อืม
อืม
พี่โดมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองแล้วคิดว่ามันจะแบบง่ายขึ้นกว่าเรื่องแรกไหมคะ
ต้องง่ายขึ้นบ้างครับแต่ว่าบทเรื่องนี้เนี่ยมันไม่เหมือนคุณไตรภูมิครับคุณไตรภูมิจะค่อนข้างจะนิ่งๆก็จะง่ายกว่านี้แต่เรื่องนี้จะมีความแบบเป็นมนุษย์มากมีรักโลภโกรธหลงมากเลยก็ ต้องมีมิติในการเล่นมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็โชคดีว่าผมว่าละครเวทีก็ช่วยผมเยอะครับน่าจะดีขึ้นครับเอาใจช่วยผมด้วยฮะ
อืม
คน
หลายคนมองว่าเรื่องก่อนๆหน้านี้ พี่โดมยังทื่ออยู่ยังแบบยังแข็งทื่ออยู่อะ
ทื่อเลย
เรื่องนี้มันจะ
หนักก็แข็งอีกนะฮะ
พัฒนาขึ้นมากเลย
แข็งจนทื่อเลย มันก็แข็งจริงอ่ะผมว่าคนเล่นละครคนแรกครั้งแรกอะเนาะผมก็ไม่ปฏิเสธผมก็คงไม่ได้เก่งมาจากไหนอะครับเดิมก็เป็นนักร้องมาตลอด10 กว่าปีเพิ่งอยู่ดีกระโดดมาเล่นละครเรื่องแรกมันก็ต้องมีการปรับตัวแค่มากองก็เหวอแล้วครับเพราะว่าเจอคนใหม่ๆหมดแล้วก็ใครก็ไม่รู้ตื่นก็เช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอ ใช่เพราะเป็นนักร้องมันนอนดึกนะฮะพอตอนหลังปรับตัวได้อะไรได้ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่ณวันนี้มาผมว่าผมก็มีความเป็นนักแสดงครอบในตัวผมอยู่มากขึ้น สวมหมวกนักแสดง มากขึ้นชัดเจนขึ้นก็ต้องทำให้ดีขึ้นเป็นธรรมดาถ้าเรื่องนี้เล่นเหมือนเรื่องที่แล้วอยู่ก็คงไม่ดีแน่
พี่โดมยังเรียนการแสดงอยู่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับ เรียนครับ เรียนกับหม่อม
เรียกว่าเวลาโดนคอมเมนต์แรงๆในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ไม่ได้เสียกำลังใจ
อืม
ไม่อะครับไม่ผมว่า คนคอมเมนต์ดีๆก็มีครับแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ดีคนคอมเมนต์ดีหมดเลยไม่มีคนด่าเลยผมว่ามันก็แปลก
ค่ะ
อืม
ทุกอย่างมันต้องมีสองด้านอยู่แล้วผมเข้าใจในตรงนี้
ฝากนิดนึงค่ะจะได้ชมกันเมื่อไหร่ น้องใหม่
น้องใหม่ฝากหน่อยแล้ว
ค่ะก็ขอฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานกันค่ะ ก็จะตั้งใจมากๆเลยค่ะ ก็ขอฝากตะวันทอแสงด้วยนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ
เต็มที่แน่นอนครับฝากไปด้วยครับได้ดูประมาณปลายปีนี้ครับแน่นอนนะเต็มที่นะ